สวัสดีครับก็ยังอยู่กับเราเหมือนเดิม
สวัสดีครับ ครับผม
เนาะจันเต้จันมาร์
ครับ
จันมาร์จันเต้
ยาวๆไป
เรายาวไป ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของ อี พี ที่สี่
อืม
หัวข้อ how to create bass line of Latin เนาะ
อืมครับผม
ทำยังไงอ่ะแปลว่าอะไรอ่ะ
ก็แปลตรงๆตัวก็คือวิธีคิด
เนาะ
bassline
อืมหรือวิธีการสร้าง
ใน
bass line
ในแนวของลาติน
อ่า
ครับผม
อ่ะอย่างอย่างสมมติ pattern หลักของ bossa มันมีอย่างนี้อยู่แล้ว
อืม อืม อ่าอันนี้คือแกนหลักเนาะใช่ไหมครับผม
อ่านี่คือ pattern หลัก แล้วทำไมเราถึงจะต้องพัฒนามันแล้วทำไมเราถึงแบบต้องพยายามสร้างโครงสร้างของมันใหม่เพราะอะไรครับ
อืมอืม ผมว่าส่วนตัวคิดว่าเราเราเราคงต้องสร้างวิธีการเล่นของตัวเองให้มันธรรมชาติที่สุดครับแล้วก็เหมือนเราคงอยากอยากได้ยินอะไรใหม่ๆในการเล่นในทุกๆวันถ้าถ้าเป็นพูดถึงเรื่องของนักดนตรีแจ๊สอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะ
โอเค เพราะว่าในเวลาที่เราเล่นเพลงเพลงหนึ่งเนี่ยแน่นอนว่ามันไม่ต่ำกว่าสามนาทีสี่นาทีห้านาทีหรอกถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
การที่เล่น pattern หลักอย่างเดียวถามว่าน่าเบื่อไหมล่ะก็ประมาณหนึ่งเนาะ
ครับผม
แล้วเราสามารถทำยังไงได้บ้างกับ bassline เราสามารถเปลี่ยน
อืม
pattern หลักให้มันเป็น fill in ได้ยังไงได้บ้าง
ครับ
ถูกไหม
ครับ
แน่นอนครับว่าในแต่ละคอร์ดเกี่ยวข้องกับ Mode ที่เราได้เกริ่นเอาไว้ใน อี พี ที่หนึ่งเนาะ
อือฮึ
ถ้าเรารู้จัก Mode Mode ถูกต้องแน่นอนครับเล่นไม่ผิดโน้ตที่เหลือในนั้นจะเป็นการ fill in ที่ถูกต้องด้วยครับ
ถูกต้องครับอาจารย์เต้
อ่ะอย่างเช่นผมจะค่อยๆ create bass line ในส่วนของ bossa เนาะ
ครับ
อ่ะจะมีลูกส่งยังไงหรือว่าจำเป็นหรือไม่จำเป็นในการเล่น pattern หลักเสมอไปเนาะถูกไหมอ่ะลองฟังกันดูครับ
อือฮึ
one two three four อ่าก็จะประมาณนี้ด้วยใช้วิธีการ fill in ไม่ว่าจะเป็นตัวดำหรือว่าคอเบตหนึ่งชั้นที่เพิ่มเข้ามาเนาะ
อ๋อใช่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 ครับ
ซึ่งจะให้ความแตกต่างแล้วก็ สามารถเป็นโน้ตส่งเข้าหาคอร์ดหนึ่งได้ดีด้วยเนาะ
อือฮึอือฮึ
พวกลายเบสก็จะไม่ได้ไม่น่าเบื่ออีกต่อไป มีวิธีคิดในแต่ละเพลงได้เยอะขึ้นอีกเยอะมากเลยครับ
โอ้ยจริงๆอันนี้มันเป็นประโยชน์มากนะครับสำหรับสำหรับ เวลามือเบสที่ ไม่ต้องรอแค่มือกลองอย่างเดียว
เนาะ
ทำให้รู้ว่าท่อนเพลงอยู่ตรงนี้แล้ว สำหรับ วงที่แบบไม่มีมือกลองเนาะมือเบสที่บอกว่ามือเบสโอเคมือเบสเหนียวจังเราจะเจอคำนี้บ่อยเนาะ
อืม เหนียวจังนี้ไปเหยียบหมากฝรั่งมาหรือเปล่า
ไม่อาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยโทษโทษครับ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> อ่าเรานอกเรื่องนิดนึงเพื่อความบันเทิงครับผม
ครับ ครับผม
<laughs>
จะได้ไม่ครับก็ก็ผมว่าผมว่าวิธีการอย่างนี้มันมันช่วยให้การเล่นการเล่นของเรามันรู้ว่าอยู่ตรงไหนของเพลงอยู่ตรงนี้แล้วแล้วก็เวลาเปลี่ยนเพลงมันจะเวลาช่วยให้เพลงมัน ยังไงล่ะให้มันมี shape อย่างนี้ป่ะครับอาจารย์เต้
มีเชฟมีมิติขึ้นเนาะ
ใช่ไหม
มีแบบเขาเรียกว่าอ่าเติมเต็มในวงให้กันและกันครับ
ครับผม
ช่วงไหนที่แบบ ว่างๆไม่มีคนไม่มีคนเติมหรือไม่มีคนเล่นลูกนู้นลูกนี้เราก็สามารถเติมเข้าไปได้
ใช
อ่าต่อไปเราจะมาลองยกตัวอย่างในเรื่องของแซมบ้า
่ อือฮึ
ในช่วงที่แบบอ่าถ้าเราแซมบ้ามันเป็นบอสซ่าที่ cut time ถูกไหมมันเล่นเร็วขึ้นเราจะเล่นได้ไงเล่นแบบไหนได้บ้างเนาะเรามาดูกัน
ครับผม
one two three four อ่าเขาจะประมาณนี้แน่นอนครับมันจะมีเรื่อง fill in เข้ามาสนุกขึ้นอีกเยอะเลยถูกไหม
โอ้โหเมื่อกี้เมื่อกี้ได้ยิน ghost note เต็มไปหมดเลยครับอาจารย์เต้
อ่า ghost note เต็มไปหมดซึ่งแน่นอนครับในแซมบ้าด้วยความที่มันเร็วประมาณหนึ่ง
อืมอืม อืมอืม
ghost note ก็สามารถมีได้หรือเป็นโน้ตก็ได้
ใช่ ครับผม
ซึ่งอยู่ที่สไตล์ในการเล่นของแต่ละคนหรือว่าความถนัดของแต่ละคนอย่างนี้ครับ
อือฮึ ครับ
ในวิธีของการ create bass line ก็อาจจะเป็นเรื่องของ การใช้ Mode ใช้ Scale ใช้ arpeggio และก็รวมไปถึงวิธีการใช้ passing tone หรือว่าที่เขานิยมเรียกว่า โน้ตโครมาติกครึ่งเสียงที่ใช้ผ่านเข้าหาคอร์ดถัดไปถูกไหมครับ
ครับครับ
มันจะสามารถทำให้สร้าง color ในแต่ละบทเพลงได้เนาะ
ก็นิดนิดนิดนึงครับอาจารย์เต้สมมุติว่า Rhythm หลักๆในการ fill in ของแซมบ้าเนี่ยเราใช้ subdivision แบบไหนหรือว่าอะไรยังไงครับที่ที่มันที่มันช่วยให้ไม่รู้สึกว่าเล่นแล้วมันโดดออกมาจากวงหรือว่าให้มันกลมกลืนไปกับกลองหรือว่าคน comping อะไรเงี้ยครับ
โอเคครับ พูดถึงในเรื่องของ subdivision ระหว่าง Bossa Samba หรือ Latin ทั้งหลายแหละแน่นอนมันเป็น
อืม
สิบหก note ถูกไหม
ใช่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 
หรือภาษาไทยเรียกว่าเขบ็ตสองชั้นอ่า
สองชั้นอ่า
หรือว่าคิดอีกแบบหนึ่งซอยย่อยเข้ามาก็จะเป็น eight note หรือเขบ็ตหนึ่งชั้นถูกไหมครับ
อืม ถูกต้อง
subdivision ในการคิดในการเล่น pattern หลักในลาตินหรือว่าการ fill in จะคิดถึง subdivision ที่เป็น สิบหก note ซะมากกว่า
เอาคือ main หลักของ rhythm ใช่ไหมครับอ๋อ
อ่า ถ้าเราไปเล่นเป็น triplet ล่ะ ได้ไหมมา
ลองต้องลองครับ
ต้องลองผมเคยลองแล้วผมเล่นไม่ได้นะสิ
ผมก็ล่มนะสิครับถ้าอย่างนั้นถ้าแบบไอทีไอ
เพราะนั้นใน subdivision ให้นึกถึงตัว สิบหก note ซะส่วนใหญ่ดีกว่า
อ่าจะได้ลื่นๆไปกับวงได้
ใช่ เพราะว่าถ้าเราไปคิดเป็น triplet หรือว่ามือกลองเล่น triplet triplet มา มันจะเป็น feel ที่ขัดขากันประมาณหนึ่ง
อืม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 
จะไม่มีใครนิยมใช้หรือว่านิยมคิดที่จะเป็นอย่างนั้น
ครับผม
คิดเป็นสิบหก หรือ eight note ซะส่วนใหญ่ครับผมอ่ะพูดถึงในการ create bass line ในลาตินที่ยากสำหรับผมที่สุดก็คือซองโก้ครับ
อือฮึอือฮึ
ไม่มีตัว beat หนึ่งเยอะเท่าไหร่เนาะ
ไม่มีหนึ่งเนาะอืมอืม
จะเป็นตกสี่คอร์ดก็เรียกมา beat สี่ยากไหมล่ะแค่พูดก็ยากแล้ว
<laughs> ยากสิ
เล่นยากไหมเล่นยากกว่าถูกไหม
ครับผม
แต่ว่าเรามาลองดูกันครับ ว่ามีวิธีคิดหรือวิธี fill in หรือวิธีการ create bass line ยังไงบ้าง
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะลอง comp beat หนึ่งของทุกห้องให้อาจารย์เต้เนาะแล้วจะดูว่าความยากมันคืออะไรที่อาจารย์เต้อธิบายเนาะ
ครับ
ครับผม
one two three four ซึ่งจะเป็นการ fill in ท้ายห้องซะส่วนใหญ่เนาะที่เราได้ยินกันเมื่อกี้
ครับผมอืม
เหมือนเดิม subdivision ก็จะเป็นในส่วนของ สิบหก note หรือว่า eight note ที่เรารู้จักกัน
อืม โหอันนี้
pattern หลักของ Songo เป็นยังไง สามารถ fill in ได้ตรงไหนก็ต้องศึกษาประมาณหนึ่งซ้อมกับ metronome สามารถทำให้เรา
สำสำคัญเลยครับ
อยู่กับ rhythmic ตรงนั้นได้ดีด้วยเนาะ
ใช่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 
ในเรื่องของ how to create bass line of Latin ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ